สวยงามอลังการนะคะงานมหกรรมบอลลูนไฟล้านดวง สองพันยี่สิบสี่ ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่นะคะซึ่งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวมาเลเซียนะคะแน่นเต็มงานชมการแสดงบอลลูนไฟจัดเต็มในคืนแรกค่ะ ที่สวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะคะได้มีการจัดงานมหกรรมบอลลูนไฟล้านดวง สองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง มกราคมนะคะเพื่อสร้างสีสันการท่องเที่ยวของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมานะคะได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการโดยมีพลตำรวจโทสาธรทองมุนีนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่เป็นประธานเปิดงานท่ามกลางนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยนะคะและนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียที่ไปชมงานอย่างเนืองแน่นเต็มงานค่ะขณะที่บรรยากาศภายในงานที่จัดขึ้นอย่างอลังการนั้นนะคะท่ามกลางแสงสีของดวงไฟนับล้านดวงที่นำมาแต่งเติมในงานหลากหลายสีสันและหลายรูปแบบนะคะไม่ว่าจะเป็นอุโมงค์ไฟดวงทุ่งดวงไฟที่เหมือนทุ่งดอกไม้ทั้งระยิบระยับและพลิ้วไหวไปตามสายลมนะคะรวมทั้งศาลาไฟประตูไฟและโดมไฟที่สวยงามตระการตาค่ะและที่เป็นไฮไลท์ของงานนะคะซึ่งเปิดให้ชมในคืนแรกเนี่ยก็คือบอลลูนไฟแฟนซีหกลูกนะคะที่เปิดแสดงบริเวณหน้าลานพระบรมรูปหล่อห้านะคะที่ลอยให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปโดยเฉพาะจุด ตอนจุดไฟนะคะซึ่งทำให้บอลลูนสว่างไสวสวยงามมากนักท่องเที่ยวเนี่ยต่างรอชมโดยเปิดแสดงวันละสี่รอบนะคะสำหรับงานนี้ค่ะจะเปิดให้ชมตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาไปจนถึงเที่ยงคืนค่ะและก็จะเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะโดยเฉพาะในคืนแรกเนี่ยซึ่งจะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการและการแสดงบอลลูนเป็นคืนแรกและก็ยังตรงกับช่วงวันเด็กแห่งชาตินะคะเนืองแน่นไปด้วยผู้ปกครองที่พาเด็กๆไปเที่ยวชมงานในวันเด็กด้วยค่ะ